ไม่อยากดูONLYFANS อยากเป็นแฟนกับ ONLYYOU หรืออยากไปCANDYLAND หรือจะเป็นตัวปิกาจู คุณได้มาดูแลแทนก็อุ่นใจมันช่างละมุนเพราะเธอเป็น super fan ที่ฉันนั้นรักมากที่สุดไม่อยากดูONLYFANS อยากเป็นแฟนกับ ONLYYOU หรืออยากไปCANDYLAND หรือจะเป็นตัวปิกาจูคุณได้มาดูแลแทนก็อุ่นใจมันช่างละมุนเพราะเธอเป็น super fan ที่ฉันนั้นรักมากที่สุด และเป็นคนที่ชอบเมาแล้วเธอจะชอบไหมฉันเป็นคนที่ขี้อายและเป็นคนที่อ่อนไหวอยากจะเป็นที่รักเธอแล้วเธอนั้นโอเคไหมอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากายกองให้เธอใช้จะคอยดูแลเธอให้ได้ดีมากกว่าใครความสัมพันธ์จะชัดเจนมันไม่จำเป็นอยู่ที่ใจตอนนี้เธอกอดใครเธอหนาวไหมมากอดกันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตอนที่เราอยู่ด้วยกันฉันก็เป็นแค่คนหนึ่งที่ทำตามสัญญาถึงจะอยากสักแค่ไหนจะไม่ให้เธอมีน้ำตาคำพูดและการกระทำจะให้เธอดีกว่ามันจะเป็นความสุขของเธอไม่ต้องคิดให้มากมายเป็นคู่ชีวิตกันมันไม่มีวันต้องเลิกลาเธออยู่ไกลๆฉันเป็นคนสำคัญตลอดมามีแต่ความจริงใจที่ฉันนั้นต้องการยังยืนอยู่คนเดียวแบบนี้ตลอดมาจะยืนฟังเพลงนี้ของพี่วิกคาลิฟาอยากจะพาเธอฮันนีมูนที่โมกอฮาวายคิดจะขอเธอแต่งงานและบอกความจริงทุกอย่างจะพาเธอนั้นไปในประตูสวิมาฉันอยากมี moment ดูฟุ้งฟิ้งทุกเวลามีความสุขกันแบบนี้ไปตลอดทั้งทริปเลยเพื่อให้เธอสบายใจไม่ให้เธอคิดมากเกินจะอยู่เป็นคู่ชีวิตฉันนะขอแค่เพียงเธอดูONLYFANS อยากเป็นแฟนกับ ONLYYOU หรืออยากไปCANDYLAND หรือจะเป็นตัวปิกาจูคุณได้มันดูแลแทนก็อุ่นใจมันช่างละมุนเพราะเธอเป็น super fan ที่ฉันนั้นรักมากที่สุดไม่อยากดูONLYFANS อยากเป็นแฟนกับ ONLYYOU หรืออยากไปCANDYLAND หรือจะเป็นตัวปิกาจูคุณได้มาดูแลแทนก็อุ่นใจมันช่างละมุนเพราะเธอเป็น super fan ที่ฉันนั้นรักมากที่สุด
ถึงตัวผมเป็นแฟนที่ไม่ดีที่สุด แต่ก็ทำทุกอย่างอย่าไม่มีที่หยุดแต่ก็สวยบาดตาแบบไม่มีที่ฉุด มีตำหนิตรงไหนให้มันชี้ที่จุดอย่ามีใครเข้ามาแตะอย่ามายุ่งกับเธอผมซัดหมัดเดียวเข้าที่เบ้าหน้าเลยหึนแรงไปหน่อยแต่ตัวผมโคตรเชยกลิ่นตัวช่างหอมอย่างกับน้ำใบเตยผมก็ตั้งแต่แรกที่ได้จ้องมองตาอยากอยู่แบบวัยรุ่นต่อไปก็วัยชราความรักที่ให้ไปอย่าเปรียบเทียบราคาเธอทั้งสวยทั้งงามอย่างไข่มุกอันดาฉันเริ่มจะเจ็บขาตอนที่ตกหลุมรักผมมุ่งอย่างเดียวไม่เคยคิดจะหยุดพักคิดถึงไปแล้วอย่าลืมคิดที่จะรักถ้าเป็นงานพ่อบ้านผมพร้อมกวาดถูซัก
เก็บเป็นคนรอบข้างกายที่เป็นคนชอบทำร้ายจิตใจไม่เคยได้ยินกับคำหวานๆที่มันนั้นออกมาจากข้างในเพราะว่าใจมันยังเจ็บช้ำเลยไม่มีใครมาแค่กันไงใครอยากมีคนยืนข้างฉันมาบอกรักกันแบบนี้ทุกวัน เธอที่ฉันหามานานเธอนั้นสวยและยิ้มและย้ำเหมือนดวงดาวใกล้ปีใหม่แล้วก็ดีใจได้เธอมาครองอยู่รักใครไปนานๆไม่อยากดูONLYFANS อยากเป็นแฟนกับ ONLYYOU หรืออยากไปCANDYLAND หรือจะเป็นตัวปิกาจูคุณได้มาดูแลแทนก็อุ่นใจมันช่างละมุนเพราะเธอเป็น super fan ที่ฉันนั้นรักมากที่สุด
Roger.